ท่ามกลางมนต์เสน่ห์แห่งเวียงพิงที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของกีฬาซีเกมยุคใหม่ที่ไม่จัดในเมืองหลวงของชาติเจ้าภาพ และที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงสนามกีฬาแต่ยังเป็นอีกแลนด์มาร์คของเมืองเชียงใหม่ด้วย เริ่มออกเดินทางสู่สนามฟุตบอลที่เรารักกับ We Love Stadium กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เมนสเตเดียมสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ภายใต้การดูแลของสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 5 จังหวัดเชียงใหม่ เริ่มใช้ในปี 1995 ในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 18 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ซีเกมจัดแข่งขันนอกเมืองหลวงของชาติเจ้าภาพ โดยชื่อ 700 ปีมาจากโอกาสเฉลิมฉลองก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ครบ 7 ศตวรรษนั่นเองครับ ที่ผ่านมาเมนสเตเดียมสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เปรียบเสมือนป้อมปราการทางทิศเหนือของทัพช้างศึก ตั้งแต่ฟุตบอลซีเกมครั้งที่ 18 มาจนถึงฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 48 และ 49 ที่แฟนบอลเข้าชมกันเต็มความจุ และยังใช้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลเชียงใหม่ทั้ง 2 ทีมนั่นก็คือเชียงใหม่ FC และเชียงใหม่ยูไนเต็ดด้วย เริ่มต้นที่โถงฝั่งใต้ของอัฒจันทร์หลักนะครับ จะเห็นโครงสร้างที่เป็นเสาซีเมนต์และมองเห็นห้องรับรองเป็นที่ประทับสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งอยู่ตรงกึ่งกลาง ส่วนด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นห้องรับรองพิเศษนะครับที่มีการออกแบบได้เรียบหรูสวยงามเลยละครับ ด้วยความจุที่รองรับผู้ชมได้ถึง 25,000 ที่นั่ง อัฒจันทร์นั้นเป็นแบบล้อมรอบสนามฟุตบอลโดยมีหลังคาฝั่งเดียวที่อัฒจันทร์หลักด้านทิศตะวันตก ส่วนกระถางคบเพลิงเป็นโลหะสแตนเลสตั้งอยู่บนอัฒจันทร์หลังประตูฟุตบอลฝั่งทิศใต้ โดยอัฒจันทร์ทุกด้านนะครับติดเก้าอี้แบบพับได้เหมือนโรงหนังทุกที่นั่งเลยทีเดียวทำให้แฟนบอลนั้นนั่งชมเกมการแข่งขันได้แบบสบายๆนะครับ และไม่ว่าจะนั่งตรงไหนคุณจะได้รับชมเกมพร้อมสัมผัสลมในฤดูหนาวและวิวภูเขาได้แบบพาโนรามากันเลยทีเดียวครับ ลงไปที่ด้านล่างนะครับ มีระยะห่างระหว่างตัวอัฒจันทร์กับสนามนะครับ ที่เป็นทั้งทางเดินของนักกีฬา โดยมีกันศาสตร์อะคริลิก ติดตั้งเพื่อช่วยบังแสงและป้องกันสิ่งของหล่นจากด้านบนได้ด้วยนะครับ ส่วนพื้นด้านล่างนะครับ หลังจากที่ปรับปรุงมีการปูหญ้าเทียมทั้งหมดนะครับทำให้ดูสวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เข้าไปดูที่พื้นสนามหญ้านะครับ เป็นสายพันธุ์ยอดนิยมนั่นก็คือพาสพลัมที่ได้รับการดูแลตามมาตรฐานของ AFC เลยทีเดียวนะครับ และยังล้อมรอบด้วยลู่วิ่งยางสังเคราะห์ 8 เลนจัดอีเวนต์กรีฑาระดับ World Athletics ได้นะครับ แต่หากจะจัดการแข่งขันจริงๆ ก็คงต้องปรับปรุงลู่วิ่งกันอีกสักหน่อยล่ะครับ ขณะที่ซุ้มที่นั่งสำรองของนักเตะแล้วก็สตาฟนะครับได้รับการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นเบาะรถแข่งทั้งซุ้มเลย โดยทั้ง2ซุ้มนั้นเบาะจะมีสีต่างกันนะครับ โดยซุ้มของฝั่งเจ้าบ้านจะเป็นเบาะสีแดง ส่วนฝั่งทีมเยือนจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ มีตัวอักษร SAT ซึ่งเป็นอักษรย่อของการกีฬาแห่งประเทศไทยนั่นเองครับ เดินลงไปใต้อัฒจันทร์หลักนะครับที่ได้รับการปรับปรุงใหม่สวยงาม เข้าไปที่ห้องแต่งตัวของนักฟุตบอลซึ่งอยู่ใต้อัฒจันทร์หลักบอกได้เลยว่าว้าวมากนะครับเพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกันดูสดใสใช้ไลกว่าเดิมมากขึ้นเลยทีเดียวทั้งสีสันและการออกแบบทั้งหมดมี4ห้องนะครับทำให้สามารถรองรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ที่ต้องแข่ง2คู่4ทีมต่อเนื่องกันได้อย่างสบายๆเลยละครับ เข้าไปที่ห้องแถลงข่าวนะครับมีการปรับปรุงให้สวยงามมากขึ้นนะครับโดยปรับเป็นแบบกึ่งห้องประชุมและก็สัมมนาที่สามารถปรับรูปแบบในการใช้งานได้หลากหลายซึ่งที่ผ่านมาล่าสุดใช้ในงานแข่งขันฟุตบอลซีเกมครั้งที่33และฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกด้วยนั่นเองครับ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปขนาดไหนนะครับสนามกีฬาแห่งนี้ยังคงทำหน้าที่สังเวียนแข้งแห่งแรงบันดาลใจให้กับนักเตะและคอบอลไทยเสมอมา และนี่ก็คือเมนสเตเดียมสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่700ปีนั่นเองครับ